สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องบ้านทุ่งสตูดิโออีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพามาเช็คราคาวัวโครงกันค่ะ เพิ่งเอาวัวโครงเข้าคอกมานะคะ เหมือนเดิมเป็นแม่แยกลูกนะคะ เป็นแม่วัวแยกลูกวัวค่ะนะคะ โครงใหญ่ๆแบบนี้นะคะ ความสูงวัดบั้นท้ายนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนขึ้นนะคะ เป็นวัวโครง โครงของแท้นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าผอมมากนะคะ วันนี้ได้เข้าคอกจำนวนสองตัวด้วยกันค่ะ เป็นประเภทแม่แยกลูกทั้งสองตัวนะคะ เพราะว่าอะไรประเภท แม่วัวแยกลูกวัวนะคะ เราเลี้ยงแค่ประมาณเดือนนึง นะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรก็จะเป็นสัตว์ค่อนข้างที่จะเร็วนะคะ สามารถผสมพันธุ์ได้เร็วเหมือนที่คลิปก่อนหน้าที่โบเคยลงไปนะคะเป็นสัตว์ค่อนข้างที่จะเร็ววันนี้ได้มาจำนวนสองตัวด้วยกันนะคะ ตัวนี้มีลักษณะ โบ๊ทครบเครื่องนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเครื่องดำนั่นเองค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ มีข้อเข่านะคะกำไลขาขอบตา แต่ว่าตัวนี้ตาของเขาจะจะไม่ไม่ดำนะคะ แต่อวัยวะเพศอ่าตาดำอยู่ค่ะ ขอบหูนะคะ ขอบหูจะไม่ดำนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ราคาตัวนี้นะคะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดจุดห้า คะแนน หรือว่า สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นั่นเองนะคะเนี่ยค่ะ เป็นประเภทแม่แยกลูกมานะคะ นมของเขาก็จะ บวมอยู่นะคะ เพราะว่าลูกไม่ได้กินนมเนี่ยค่ะ แต่ผอมมากนะคะ ตัวนี้ <laughs> โครง วัวโครงของแท้ค่ะท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ แต่ว่าลักษณะเขาก็สวยอยู่นะคะ สูงอยู่ สามสิบเอ็ดจุดห้า คะแนนเนี่ยค่ะ นี่นะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ได้ได้มาทั้งหมดสองตัวนะคะ เราเป็น เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เราเป็นลูกค้าเก่า เราซื้อมานะคะ ซื้อมาจากฟาร์มพ่อสง่านาดูนเนี่ยค่ะ อ่า เราเป็นลูกค้าประจำซื้อมาสองสามรอบแล้วนะคะ อันนี้พอมีวัวปุ๊บเขาก็จะทักมาส่วนตัวแล้วเราก็ ซื้อเลย ตัดสินใจเร็วนะคะ ชอบสองตัวนี้เพราะว่าโครงสร้างใหญ่ เนี่ยค่ะ ได้มาสองตัว หนังก็หนาดีอยู่นะคะ หนังหนาดี อ่า น้ำใต้ก็ดีนะคะ หนังหนาดี น้ำใต้ดี แขนขาก็ใหญ่ แต่ว่าตัวนี้เล็บเขาจะมีปัญหานิดหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ เล็บ เล็บเขาจะไม่สวย เล็บด้านหนึ่งจะไม่สวย วัวตัวนี้เชื่องนะคะ เชื่องมากเลย เนี่ยค่ะ วัวตัวนี้เชื่องมากเลยนะคะ แต่ว่าผอม ผอมไปหน่อย ผอม ผอมมากนะคะ แต่ว่าก็ไม่ ไม่ ไม่น่าจะนานนะคะ ไม่ ไม่น่าจะนานที่วัวจะเป็นสัตว์นะคะ ซื้อแบบนี้มาเดือนสองเดือน เลี้ยงก็เป็นสัตว์ค่อนข้างที่จะเร็วเนี่ยค่ะ ประเภทแม่แยกลูกนะคะ วัวโพง ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ ต้นๆ สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะคะ ถ้าโครงใหญ่มากๆก็จะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม แค่นั้นนะคะ ท่านผู้ชมไม่เกินนี้เนาะ ถ้าเกินนี้ก็ค่อนข้างที่จะแพงนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้มีตำหนิแค่เท้านะคะ มีตำหนิแค่เท้าแค่นั้นเองนะคะ อืม ลูกก็น่าจะได้ประมาณสองลูกแล้วนะคะ ตัวนี้ น่าจะได้ประมาณสองลูกแล้วนะคะ แต่ว่าเขาค่อนข้างที่จะยาวหน่อยนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งค่ะ อ่า ตัวนี้ก็ประเภทแม่วัวแยกลูกเหมือนกัน วัวแยกลูกนะคะ แต่ว่าตัวนี้เขาจะติดฮินดูบาซินค่ะ หูค่อนข้างยาวแล้วก็หูค่อนข้างยาวคอยาวหน้าตั้งนะคะ โครงใหญ่ดีเหมือนกันค่ะ อ่า ตัวนี้ติดโบ๊ทแค่เล็กน้อยนะคะ ติดโบ๊ทแค่กำไลขาเล็กน้อยค่ะ ท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ ตัวนี้ก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า คะแนนเหมือนกัน เขาก็จะมีตำหนิเนี่ยค่ะ อยู่ที่ท้องเขาเนี่ยค่ะ เป็นรอยแบบรอยแผลค่อนข้างใหญ่นะคะ น่าจะเกิดจากการชนกันหรือว่า น่าจะเกิดจากการชนชนกันนะคะ ท่านผู้ชมเนี่ย ไม่งั้นก็โดนลวดหนาม แต่ลวดหนามไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะคะ แผลใหญ่ อันนี้ก็โครงสร้างก็ก็ใช้ได้นะคะ โครงสร้างก็ใช้ได้ เนี่ยค่ะ อืม เนี่ยค่ะ ตัวนี้ติดฮินดูบาซินนะคะ ราคาก็ สามสิบเอ็ดจุดห้า เหมือนกันค่ะ ซื้อมาพร้อมกันสองตัวนะคะ วันนี้ สองตัวค่ะ อืม วัวโครงผอมๆนะคะ เนี่ยค่ะ อืม นู่น อันนี้คุณหมอของเรานะคะ เคยไปถ่ายทำคุณหมอครั้งหนึ่งนะคะ เป็นคุณหมออาสาค่ะ เป็นคุณหมออาสาของกรมปศุสัตว์นะคะ คือเวลาเราได้วัวเข้ามาคอกใหม่เนี่ยค่ะ ถ้ามันผอมขนาดนี้เราต้องฉีดยานะคะ หลักๆก็จะมียาถ่ายพยาธิค่ะ แล้วก็ยาบำรุงให้เขานะคะ วันนี้เราก็จะฉีดสองเข็ม จ้า รู้แล้วค่ะ แม่ห้องมาบอกว่าลุงมาแล้ววะนะ คือจ้างเหลียวพอเห็นลุงนี่แหละ <laughs> หุ่นค่ะ คุณหมออยู่ฟังหุ่น เคยไปไทยทำเพิ่นครั้งหนึ่งนะคะท่านผู้ชม นะคะ อืม สองตัว ผอมผอมผอมกระลองกองนะคะ ถือค้ำถือหัวอาหารแป๊บเดียว เดือนสองเดือนกันนาสี่เหลี่ยมนะคะ บ่เกินสองเดือนคาดว่าน่าสิเป็นสัตว์คือสองตัวที่เอามาค่ะ อืมสำหรับวันนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องบ้านทุ่งสตูดิโอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ